หายใจแห้งๆหน่อยอ่ะ โอ้ยฟังหมอก็น่าเจ้ารับตามเดิม <laughs> แม่หายใจแหละ ทำกรรมมา มันได้ยินที พอกองการที่สามเนี่ยเจ้าหน้าอกมีแม่ อีแม่ก็ได้ปัดมือหมออะไร
ป๊อก มันต้องกวนต้องแกะกันสักจัง
โอ้ อีแม่ อีแม่นี่เป็นคนเอเล่เอเตกอะฮะ ผมจะรักษา
ก็ฮักษาก็ฮักษากะประเดี๋ยวนี้กูจะมาตายก็เก็บหัวละ
นี่อย่าง
กูตายก็หายใจ
อ้าวไปเกี่ยวอย่างนั้นอ่ะ
ก็จำกูหายใจติ๊กๆอ่ะ หมอจะหมอเดินสู้หูอย่างก่อน
เป็นหมอลืม เอาสายแล้วกองคอไปแล้วก็นี่หว่า ถ้ามาเอาสายสู้หูอย่างแล้วแล้วปัญหามันสู้เลย แม่ป้ามือ หมอก็กลัวเสียเปรียบเอายาไปกินจับยาเออ กินก่อนนอนเนอะสองเม็ดเพิ่งคือยาห้าวันได้วันเดียวปิ้งมายาเสียหมด
หมอยาหมดแล้ว
ยาผมดีนะแกก็
ดีกะ
ก็ผมเพิ่งห้าวันกันนะ
ก็หมอบอกว่ากินก่อนนอนอ่ะ
ก็น่ากะ
แล้วหมอหูกับวันหนึ่งอีแม่นอนกี่เดือน
เอา ก้นหัวก็จดก้นหัวก็จด มันมีเป็นเปี้ยนก็เสี่ยงกับหลวง คนเรามันต้องฟังเนี่ยคนบอกว่ารู้เขารู้เรารู้เท่ารู้ทันรู้กันรู้แก้รู้แพ้รู้ชนะรู้ละภัยรู้ใจรู้สังคมบ้านเมืองเดี๋ยวนี้ มันทันสมัยจะไปทางใดมีสี่ล้อน้อยแต่ก่อนจะหลักลาไปไหนก็จ้อย พากันเที่ยวดอยเต่าลมปีตามารดาเล่ากันสนสนตื้อหนีปะปนเที่ยวเด่นมาสมัยนี้นอนรับลูกกินเขาจะขี่เครื่องบินไปไหนก็ได้อย่างมันทันสมัย นิมนต์พระเจ้าสมัยแต่ก่อน ว่ามันใจ อันเอาโทรศัพท์หากันมันใจสวยดอก ประเด็นนี้มันใจอยู่บอกกลาง สารพี ที่ไหนเนี่ยสีโบทุ่งทองสันตอง ฮัลโหลลุงครับจำผมได้ก่อน ถ้าว่าก็ได้เหลืออีกวันนี้กินกันมา เออได้กล่าวไปอ่ะคมคมไหนมีหลายคนเนาะเขานึกว่านี่คมอุตสาหกรรม ถ้ามีความสุขความสุขเกิดขึ้นที่ไหนที่ใจถ้าใจของมีความสุขไม่ต้องหวังครับ มีเงินก็จ้างมีเงินก็จ้างอยู่ด้วยกันเนี่ยยิ้มแย้มแจ่มใส พี่น้องหลายบ้านเมืองเดี๋ยวนี้มันทันสมัยก็เนี่ยตุ๊ลุงไปเทศจอมตองเออดอยเต่าจอมตองขี่รถก่ายวัดพระธาตุศรีจอมตองไหน เออไผ่โทรศัพท์มายังว่าในโทรศัพท์ไว้ในรถ เวลาขี่ไปเขาบอกเขาเขาเป็นคนผู้บอกพกโทรศัพท์ไหนแม่ ไลน์เขาผมเล่น เฟซเขาก็เติมเล่นเขาไปยาวเล่นเขาเครียดเขาค้านหัน ด่าด่าแจ้งแจ้งกันนะสุมาแต่ปืนซิ่งปืนป้ามีหันหมด ผัวผัวเมียเมียฆ่ากันฟันกันเอามีหันบอกเขาก็เลยแบบอยากอ่านเป็นอย่างว่าซื่อๆพี่น้องเขารำคาญ ทีวีนี่นะอู้ซื่อๆเลยอู้เรื่องวิหาร สุมาภาษาไทยเขายังฟังนะ ถึงวันที่เขา ฟังภาษาต่างประเทศพูดนะเปิดทีวีขึ้นมาเนี่ยภาษาอังกฤษหมดอะ เป็นเขาต้องฟังภาษาอังกฤษมันหูเรื่อง มันว่าอย่างหูเขาพอเขาหู เขาเพ่งเลย โอ้โห ไอ้อย่างไรมึง แต่อีกว่าไงมึง โห มันตลก มันรำคาญ ประเดี๋ยวนี้นะเรื่องอีน้อยนั่นนะ ดักปิ้งไปนะลูก อีชมพู่ชมแพร่นั่นนะ เป็นยังไงหมูเราแบบนี้เนี่ยมอบขึ้นมาเห็นละชมพู่เลยหายไปละ ก็มันจ้างว่าใหญ่นะพี่น้องก็เลยรำคาญเป็นสิ่งที่น่ารำคาญ ก็ไปแล้วมาหายโทรศัพท์ก็อยู่ข้างประตู ขี่รถไป สักทุ่มไปเนี่ยไผ่หูโทรมา ไอ้เฮากับหูเรื่องกับกำโทรศัพท์มาฮัลโหลก็ฮัลโหลปุ๊บเสียงก็ใจโลขี้ไม่หน่อยโอ้ เอาเลยขี้ไม่หน่อย เอาคนได้หรอขี้เงี้ยหน่อย เอาโหไหนที่โทรพินน่ะ มันก็ถูกเขาขี้เงี้ยหน่อยอันจีนหาลาบก็เงี้ยหน่อย เขาบอกหมูลืมจริงเนาะอันจีนที่ไหนว่าไอ้วอกที่สั่งมาเป็นซื้อจีนแล้วก็วอกว่ะ ยังหาลาบก็เงี้ยหน่อยเขาก็เออลาบเลยป่ะ เกี่ยวเหล้ามันเออเออ จะเอาเหล้าไปให้มัน คนเฮานี่นะไม่ใช่ว่าอันว่าเอแต่ยังก็คือเนี่ยแต่แต่แต่พี่น้องบ้านเมืองมันเดียวมันทันสมัยเต้ธรรมะเนี่ยมันลืมของเก่าแล้วก็เมาของใหม่บ่ต้องไปฟังกำเหนือกำใต้มันไม่ใช่ยุคครั้งพุทธกาล ครั้งพุทธกาลนี่มันไปแหมแบมมันไม่ใช่เหมือนบัดเดียวบัดเดียวนี้ไอ้ยังมันก็จำเป็นหมดอะไปฟังกำเหนือกำใต้บ่ฮื้อตุ๊เจ้าเฮียนหนังสืออ่ะบ่ฮื้อตุ๊เจ้ามีความรู้ฮื้อตุ๊เจ้าเงาเงาเนี่ยกับไม่ได้ลวกสักเตื้ออ่ะ ไม่ได้ลวก ตุ๊ตุ๊เจ้าช่วยเหลือเจ้าบ้านก็บ่สมควรเนี่ยเนี่ยอย่างมันเป็นมันเป็นอันหยังเขาแค่หันมันตายนะแล้วมันใครจะมันเอาตุ๊เจ้าวัดไหน แต่เอาซีโดนนะกัน ไปเห็นเนอะไปหา เรารู้เลย จะไปฟังกำเหนือกำใต้นะยุแยงตะแคงรั่วผิดศีลข้อสี่นะจะบอกให้ฟังยุแยงตะแคงรั่วนี่นะบอกฟังปิยวาจาพระคนเราอยู่ที่ไหนก็จ้างเถอะฮักกันเด้อท่าน รักกันไว้เกิดเราเกิดร่วมแผ่นดินไทยเขาจะเกิดภาคไหนเขาก็ไทยด้วยกันเชื้อสายประเพณีไม่มีขีดกั้นเกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือคนไทยคนเรามีอย่างซักอย่างเราอยู่ด้วยกันถึงวันถึงวันพึ่งพาอาศัยคนตุ๊กเบิ่งคนรวยคนรวยเบิ่งคนตุ๊กเนี่ยพ่อกาก็เบิ่งคนสู้คนสู้ก็เบิ่งพ่อกาเนี่ยไปไปมาตุ๊เจ้าก็เบิ่งสถาสถาก็มันเป็นอาสาเบิ่งอาศัยเพราะอันอยู่ไหนเป็นเล่าขวัญกันจุจี้จุจี้ใส่กันมันมาดีเนาะพี่น้องทั้งหลายทุกคนทุกท่านอันหมู่เฮา หมู่เฮาหมู่ตั้นทั้งหลายเพราะฉะนั้นคนเฮาเวลาเขาเนี่ย โอ้ยผมมานี่หมดเลย บัดใจนะโอ้พระชายไม่มีไหนแก่ไม่มาเนี่ยได้ละเนี่ย ไม่ไหนแก่ถ่ายถ่ายถ่ายรูปเนี่ย มามานี่ก่อน ลงมานั่งแล้วไป เดี๋ยวยังมาถ่ายครับตุ้งตื่นไปละ ถ่ายอ่ะ เนี่ยหมูเฮาหมูตั้น อันเราอยู่ที่ไหนก็จ้างตุ๊ลุงเคยบอกว่าเราเกิดมาร่วมโลกเดียวกันเป็นพุทธเป็นคริสต์เป็นอิสลามเป็นศาสนาไหนก็ได้เราก็คือมนุษย์ร่วมโลกเดียวกัน เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือคนไทยเขาเกิดมาร่วมโลกเดียวกันโน่นท่าน เมื่อก่อนมีอย่างสักอย่างกินข้าวแล้วขี้ทำความดีกันหรือยัง กินแล้วบักขี้ไปไหนขอไปเอ็นใส่กันเตอะมนุษย์ แต่นะท่านคนบางคนอยู่ไหนเอ็นใส่กันเล่าควันกันจุจี้จุจี้บัดนี้จะได้อย่างขึ้นมาสักอย่างอยู่ด้วยศีลธรรมพุทธเจ้าบัดนี้กัน ที่ตุ๊ลุงบอกกินข้าวแล้วขี้ทำความดีกันหรือยังก็แต่ขนาดนั่งด้วยนะภัยพ่องบักขี้บักเยี่ยวบักโตนครับ ขอจะไปเอ็นเหมือนกันหมดถึงตุ๊เจ้าพระนายจะเป็นผู้รักผู้ใหญ่จะมีเงินมีเงินเข้าห้องน้ำมีสามอย่างนะ บัดเชื่อตุ๊ลุงลองไปเข้าเถอะก็บักขี้ก็เยี่ยวก็มันเยี่ยวก็ตด บางคนเอาตึงสาม เขาว่าชุดใหญ่ ไฟกับพริบ โอ้ตุ๊เจ้าจะไปโอ้ ท่านอยากฟังความจริงหรือความเท็จ สังคมไทยเราเป็นความเท็จหนึ่งวันหนึ่งวันเนี่ยก็ สวมหน้ากากเข้าหากันเนี่ยเนี่ยสวมหน้ากาก เวลาเขาเตะเขาต้องใส่เขา เป็นยังไงใส่ที่นี่เขาเกียมมาอย่างไรเขาเกียมมาเหมือนกันเนี่ยเนี่ยพี่น้องแต่เขาใส่เนี่ยของเขามองเนี่ยผ้าอนามัยแล้วผ้าอนามัยหรอผ้าเนาะ เนี่ย หน้ากากอนามัยจะผ้าอนามัย ผ้าอนามัยคือสีตัวผู้ต้องใจ มันเกินหูดังพอ พี่น้องทั้งหลายแต่กับคนเรามีสักอย่างเราเกียมตัวก่อนตายเกียมไก่ก่อนแตกเกียมน้ำก่อนหน้าแล้งเกียมแบงก์ก่อนเดินทางเกียมตัวไปกัน อยู่ที่ไหนก็จ้างนะพี่น้องไปแล้วมาเชื่อทุกลงเราไปเข้าห้องน้ำคนเข้าห้องน้ำมีสามอย่างอย่างว่าแต่แต่ ท่านต้องมีท่านท่านท่านต้องตอบตัวเก่าแต่แต่คนเข้าห้องน้ำมีสามอย่างท่านเอาไปนั่งของยอพอเถอะมันจึงมาอย่าง แต่อันไหนจะมาก่อนนะ แต่ส่วนมากลม ลมมาก่อน เพราะเวลาเขาเตียวไปนี่มันหนีบหรอก โอ้ ก็เขาไปนั่งแล้วมันจะเยี่ยเนี้ย เดี๋ยวมีเครื่องบินจะขึ้นแล้ว ตอนนั้นน่ะลมมาละ ลมมีสองอย่าง ถ้าลมพายุนี่จะโวยแล้วปั๊บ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  อันนั้นพายุ ถ้าลมธรรมดาก็มาอ่อยๆเนี่ย พอลมมาเสร็จแล้วเดี๋ยวฝนตกแล้ว ก็ฝนตกฝ่าฝ่าก็ได้ขี้เปิดมาละ ก็ได้สูดน้ำสูดน้ำละ อันใดเป็นอันใดหมูละ พอไปทียังไม่หาบอกกลาง แล้วคนเรามีอย่าง ตุ๊ลุงไปเทศยังไงอบรมกลุ่มแม่บ้านอีน้อยคนนั้น ตุ๊ลุงตุ๊ลุงนี่อย่างอันเนี้ยสามอย่างห้ามันป่ะ นี่อย่างสามอย่างห้าเข้าห้องน้ำหน่อย ขี้เยี่ยวโดดห้าบาท มามาเขาเขาว่าอีน้อยว่าไปไปเลยเนี่ยตุ๊ลุงยังไม่พอที่โป่งน้ำร้อนนะ เขาเข้าห้องน้ำมันเขียนละห้าบาท เมื่ออย่างเจ้ามือเดินจ่ายมาก่อนห้าบาท ขี้เยี่ยวโดด แล้วคนเราเหมือนกันก่อนเขาแตกต่างแค่ความเป็นอยู่ครับ คนนั้นสูงคนนั้นต่ำคนนั้นต่ำคนนั้นแค่นั้นแต่เขาเป็นมนุษย์เหมือนกันตาหูจมูก ตาหูจมูกลิ้นกายและจิตใจเอาอย่างเดียวกับหลวงพ่อว่าเป็นน้องสลายเนี่ย ตาหูจมูกลิ้นกายจิตใจ อินทรีย์หก เขาเหมือนกันหมดแต่เขาแตกต่างแค่ความเป็นอยู่ไม่ได้หรอก กินข้าวก็อย่างเดียวกันเข้าที่นี่มา ทุกคนมีตาสองแกน พี่น้องคนนี่นะพี่น้องธรรมชาติมันสร้างสรรค์มาตาใจก็พอมีสองแกนหูดังใจก็ดงมีสองหูหูใจก็ฟังมีสองหูแต่ปากเขากินอู้เล่าขวัญมีปากเดียว ก็ขนาดปากเดียวมันยังว่าปากนักอ่ะ ถ้ามีหลายปากมันไม่ยุ่ง ก็เอาพิษหัวกันทุกวันย้อนอันนี้กันเนี้ยเนี้ยเนี่ย อันเนี้ยเน็ต จุจีจุจีเล่าหน้าจากวันกันหมูจักจบจักสิ้นตึงวันตึงวันเลย อันยังบ่หูนะเขาก็หูนะถ้าลาออกเนี่ยก็ถ้าจะแล้วนะ ง่ายเลยจีก่อน แล้วหมูเขาหมูตั้งหลายขึ้นใจไม่ดีนะเขาพิษหัวกันทุกวันเนี่ยเขาได้ยัง ป้าเขามันกินพริกกินเกลือแต่เราทำของหวานของเค็มของเขาถือคนหักกันก็ได้ถือคนจังก็ได้แตกแยกกันได้อู้มีความจริงก็มีในท่านหมดท่านก็หูก็จะรู้ แล้วก็คนเฮานี่มันมันมีความจริงใส่กัน คนมันมีความจริงร้อยเปอร์เซ็นต์สักคนนะคนหวังแต่ว่าขอให้มันชั่วน้อยที่สุดได้ก่อน ถ้าแม่เขาย้อนใส่ตัวแล้วตัวเป็นคนดีกันไงแม่แล้วตัวก็ถามถามสถานว่าใครเป็นคนดีอีแม่จะยกไผ่มาเป็นคนดีคือตู้พอ มันบะหมี่เมื่อมามีก็คือมันชั่วน้อยที่สุดได้ก่อน โลภโกรธหลงอิจฉาริษยามีเหมือนกันหมดตู้อยู่ไปเที่ยว บ่ใช่อวดตัวเนอะท่านทั้งหลายสุมาเตอตุ๊พี่ตุ๊น้อง ผู้หลวงกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านผู้นำชุมชน ตุ๊ลุงนี่นะเนี่ยพี่น้อง ศาลเชียงใหม่นี่สี่เตื้อแล้วนะศาลเชียงดาวเตื้อ ขึ้นศาลมาแล้วนะ ไม่ใช่หมายศาลนะ เดี๋ยวเขาเข้าใจผิด เปิ้นนิมนต์ไปอบรม ในศาลตั้งแต่หัวหน้าผู้พิพากษาศาลถึงหมดพี่น้องศาลยุติธรรมเชียงใหม่ที่ก็หาเปิดนี่หน้าศาลากลางตุ๊ลุงก็ไป ศาลเชียงดาวก็ไปศาลแขวงเชียงดาวก็ไปมาหมดอัยการพี่น้องผู้พิพากษา มีหันหมด พี่น้องตุ๊ลุงไปหูไปหันมาหมดด้วยสายตาพี่น้องว่าถ้าเอาอู้ไปแล้วแต่มีสัจธรรมมีกรรมจริงของไผ่ไปนิมนต์เอาไประดับนี้คนพี่น้องทั้งหลายบาให้บดีผมจะเชื่อไผ่ง่ายๆหรอกไม่ก็ ในศาลยุติธรรมข้างในพี่น้องทั้งหลายคนหมู่เฮาหมู่ตั้งทั้งหลายคือเนี่ยคนบอกว่าคนเฮาแต่ของเล่นของจะมันเถอะในข้อเขาก็ไปอบรมมาแล้วเขาไปหันหมด ข้อปัจจัยเขาก็ไปหันข้อไม่ยิงเขาก็ไปหันข้อร้อนเขาก็ไปหัน ร้านเหล้าเขาก็เข้าอบรมร้านโรงงานบุหรี่เขาก็เข้าไปอบรมเขาหูหันมาหมดอ่ะเขาจะว่าอันว่าอีกบ้านหมู่เฮาหมู่ตั้งทั้งหลายเนาะคนเราอยู่ด้วยกันต้องฮักกันกันมันต้องคิดอย่างนั้นที่ว่ากินข้าวแล้วคิดทำความดีกันแล้วก็ได้จะสรุปเพื่อฟังง่ายๆอันคนเราขอให้มีศีลห้าข้อพอละมันต้องอ้างสวรรค์นิพพานนิพพานังปรมังสุขังความสุขเป็นยอดศีลห้ายังแบบมีแล้วจะไปนิพพานมันไปไปได้ใหญ่ไปตึกสี่แยกไฟแดงเนี่ยต้นดูเนี่ยจะไปตรงไหน ไปก่อนเสลียมกะไว้พร้อมกัน มันไปบัดได้ ตามใดที่ยังเงี้ยเนี่ยอยู่ที่ไหนยังเงี้ยอืม หมูขาวหมูขาวหมูนุ่งขาวหมูขาวขั้นเนรเอาใจนะ บางตี้ไม่ได้ ก็เปิดกินเจแล้วตัวกินจีนนี่นะเอาก้อนก้อนตัวกินจีนแล้วเปิดกินเจนะหมูกินเจนะจะเล่าของคนกินจีน มันไปได้บุญอย่าผิดศีลข้อสี่
ช่วงค่ำจะกำกินเจแต่แต่ปีไหนมีเรื่อง
แสดงว่าจะสร้างความดีปีไหนสร้างเตื้อ เนี่ยมันถึงยุ่งกันยังมาสร้างทุกวันเหมือนวันแม่นั่นนะของสุมาเถอะ ฮักพ่อฮักแม่นะสองวันนั่นนะ ห้าธันวาเหียที่สองสิงหาเหีย
วันนี้วันแม่
หล่นไปก่อน
มันมีความสุขถ่ายรูปด้วยนะ ความสุขที่สุด รักแม่
ไร้สาระ ก็ตึงมันมึงยังบักกอด ยังมากอดวันนั้นก่อน
วันนี้จะพาแม่ไปเลี้ยง
เพื่อนมันปุ่นกินพิซซ่ากินห้างอาหารแปลงๆปลาแม่เปิดไปดูป่อมันเนื้อไปเลี้ยงอย่างเลี้ยงขนมเส้น มันถูก ฮักพ่อฮักแม่ฮักตึงวันฮักชาติฮักศาสนาฮักองค์พระมหากษัตริย์ฮักตึงวันจะไปเลือกวันฮักอ่ะเป็นรอวันสำคัญเนี่ยอย่างฮักพ่อแม่บางคนมันไปรอวันสำคัญกันหรอก บางคนไม่สนใจนะนะเป็นว่าพ่อพ่อพ่อแม่ก็ต้องพอแต่แต่ ตุ๊ลุงยังเป็นคนเสียดายนะที่พ่อแม่ตายละนี่หนึ่งวันหนึ่งวันเนี่ย อีแม่ตุ๊ลุงก็ตายแล้วตายเมื่อตุ๊ลุงบ่เกิดแล้วลูกเมินเกิน วันนั้นเทศลำปางแม่นะ
มันเกิดจากกอไผ่กะ
หลับ แม่ว่า แล้วหมูเฮาหมูตัดนั่นแหละต้องเครียดอย่างนักหนาป้าป้าอันอยู่ที่ไหนก็จ้างได้ไปเล่ากวนกันนะปิยวาจา วาจาต้องสุภาพและอ่อนหวาน มาบอกคนเฮาบางคนบางท่านปิยวาจามันบอกอ่อนหวานนะพี่น้องทั้งหลาย เขาอยู่ที่ไหนเขาต้องอู้กันลงส่งกันป้อกันโอ้ตนาใจซึ่งกันและกันเถอะอันใดที่มันจะเป็นความสงบจะไปแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นอย่างกันนักหนาป้าป้าพระพุทธเจ้าสอนบอกว่าตัดชั่วตัวดีมีน้ำใจแล้วต้องใฝ่คุณธรรม คุณธรรมคืออย่างกับปาอากามุสูเนี่ยท่าน ปาอากามุสูโดยเฉพาะศีลข้อสี่เนี่ยปิยวาจาเนี่ยสำคัญที่สุดสมัยแต่ก่อนเนี่ยนะอีพ่อเขาก็นานก็นานนะสมัยแต่ก่อนเนี่ยเขาเกิดมานี่นะอายุของหกสิบหกแล้วเดี๋ยวนี้เขาเกิดสองสี่เก้าเจ็ดนะเขาก็ได้ยินละคนนั้นได้ยินอะไรอย่างเขาเป็นละอ่อนนะเด็กเอ้ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน หนึ่งนับถือศาสนามันมีแต่ความหมาย สองรักษาธรรมเนียมมั่นธรรมเนียมข้อวัดปฏิบัติสามเชื่อใฝ่พ่อแม่ครูบาอาจารย์อย่าง สี่วาจานั้นต้องสุภาพและอ่อนหวาน แล้วถึงวันนี้เขาสุภาพอ่อนหวานใส่กันเอกวัดเอกแพรเหมือนกันใส่พุทธมนต์สังโฆแจ้งแจ้งด่าด่ากัน บางคนกู้จ้าม่วนเนี่ยอู้ตัวยักษ์เยอะว่าว่าอะไรอะไร เอาอะไรไม่ได้เอาเอาไงดีนะเอาไง โธ่ เป็นยัง บางคนก็บอกเดี๋ยวผมเป็นลายละพูดกันคุณว่าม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 า มันเป็นอย่าง ปิยวาจาหายไปไหนแล้วเราอย่างมาสอนอ่อน อีพ่ออีแม่เขานี่สอนลูกลูกอู้อยู่ดีๆนะครับผมนะจ้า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 นะลูกแพ้อย่างนี้ขอบคุณนะลูกมันคนเขาอยู่สอนกันนะอย่างเงี้ย อ่ะมันศีลข้อสี่นี่นะพี่น้องนะถ้าคนเขามีศีลฮะศีลห้าข้อเนี่ยคือป่าอากามุสูเนี่ยต้องยึดอย่างนักหนาป้าป้า ถ้าเอามีศีลนี่นะพี่น้องทั้งหลายเหมือนหินแต่น้ำหินจะทำมันจุ่มมันเย็นข้นมีศีลไปไหนนี่นะพี่น้องเหมือนหินตากแดดมันร้อนมันมันแบบจุ่มมันแบบเย็นข้นที่มันชอบผม ลองขึ้นบอกว่าดีแต่มันแต่แบบแต่ละนี่แม่เขาลองขึ้นนะนะเพราะว่าคนเราอยู่ที่ไหนเมื่อรักษาศีลเนี่ยเจริญเมตตาภาวนาเนี่ยฮื้อตานก่อนฮื้อตานนี่ก็ยังว่าเนี่ยไปถึงเงินหมื่นเงินแสนเงินพันเงินร้อยอย่างบาลัมมาเรือลง ทำบุญไปตามตั้งเราทำได้ยิ่งโควิดขั้นหายว่าดิแท้พี่น้องเวลาจะทำบุญนะทำตามกำลัง ไผ่ถ้าหอมนะไผ่หอมสตางค์เหรียญนะในนี่มีของไผ่หอมสตางค์เหรียญลองยกมือ ลองยกมือ มีสักคน ถ้าไผ่หอมสตางค์เหรียญนะจะได้บุญอย่างเดียว ถ้าไผ่หอมแบงค์เขียวมีหรอ สาบาน จะมีเรี่ยวมีแรง ถ้าไผ่หอมใบแดงนี่หายห่วง ไม่เป็นอย่างอย่างหรอ ถ้าแบงค์สีม่วงหายโศกหายเศร้า ถ้าแบงค์สีเทานี่เขาว่า one stop service ได้ทุกอย่างเขาว่า ไอ้นคงไก่ปีนี่เป็นแบงค์สีเทา แต่มันของใบสองใบนี่มันก็เอาแค่เท่าใดเนี่ยนะของความต้องหลายๆใบเนาะ หมู่เฮาหมดท่านทั้งหลายต้องกึดอย่างนักก่อน ถ้าเอากึดนักมันเจ็บหัวได้นะคนกึดตั้งแต่หนึ่งเจ็บหัวสองความดันสามหัวใจสี่กระเพาะห้าเบาหวานหกปะเหี่ยว ได้อย่างขึ้นมาเกิดมาจากนี้สร้างมาอย่างบาปกรรมเพื่อมีศีลธรรมประจำเนื้อเจ้ามันทำอันนี้คือทำความดี อีแม่เขาทำความดีไปฟังคำเหนือคำใต้อย่าง ทำบุญสุนทานนะทำตามที่เขาต้องการอันนั้นคือบุญที่สุด ถ้าเราทำตามที่เขาบังคับจิตใจทำนะอันคนนู้นจุจี้จุจี้นะอีแม่มันมาได้บุญเพราะอย่างอ่ะมันกินแหนงบุญนี่คืออย่างถ้าทำแล้วสบายใจเขายกตัวอย่างยังไงเหมือนกับเจ้าภาพเด่น เปิ้นพร้อมแล้วลูกเปิ้นพร้อมละจตุปัจจัยไตยตาเปิ้นพร้อมแล้วจะทำบุญละพี่น้อง ส่วนคนตายไปหรือว่าครูบาที่เปิ้นเสียไปเปิ้นอยากได้รับเปิ้นมาสนใจเปิ้นสนใจว่าได้สละแล้วความกตัญญูรู้คุณมันเกิดแล้ว พี่น้องจำกำเมืองเขาได้กับปอนคนเมืองเขาและน้อมนำมายังเข้าตอกดอกไม้ลำเตียนเป็นไปด้วยจตุปัจจัยไตยตาเนี่ยก็นาน มวลฝูงนี้มาถวายเป็นทานอุทิศส่วนกุศลเนี่ยคนเขามันจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวไปฟังกำเหนือกำใต้พี่น้องทั้งหลายตู้นี่แบบฟังไผ่หรอกไผ่แค่เล่าขวัญตู้ปล่อยมันเล่าไปคนที่เล่าขวัญตู้นะมันแบบเคยทำบุญกับตู้แม้แต่สลึงเดียว เด็กกี่ก้อนมันเคยซื้ออ่ะจะไปสนใจมันนี่ฮะมันก็คนที่มาห้ามอีพ่ออีแม่กันเนี่ยมันมาช่วยแปลงวิหารนะถามเขา แล้วมันมาช่วยงานศพตุ๊ลุงเขากี่บาท